วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร จัดการสถานศึกษาคุณธรรมนำความรู้ ภายใต้สถานศึกษาคุณธรรม ซึ่งมีคุณธรรมอัตลักษณ์ พอเพียง สามัคคี มีวินัย ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาสถานศึกษา น่าอยู่ น่าเรียน มีการทำงานเป็นทีม ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา นักเรียนมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ที่ยั่งยืน จบแล้วมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์
วิทยาลัยสารพัดช่างสกล
วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร เป็นสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บนเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เริ่มเปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่แปด ถนนสกลนาแก ชุมชนบ้านนาอ้อย ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ปรัชญาสถานศึกษา สร้างเสริมทักษะ พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาชุมชน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มุ่งมั่น สามัคคี มีระบบบริการวิชาชีพสู่ชุมชน คุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา พอเพียง สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ของนักเรียนนักศึกษา ความรู้คู่คุณธรรม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการมนัสนันท์ราตรีหว่าง และรองผู้อำนวยการสี่ฝ่ายคือ หนึ่ง นายณรงค์ศักดิ์ ชะเอม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร สอง นางวริศนันท์จันทรมนตรี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ สาม นางสาวปรัชญา คนทขจร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ สี่ นางมุทิตาชัยเพชร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจำนวน แปดสิบเอ็ด คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน ห้า คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน พนักงานราชการจำนวน สิบเก้า คน ครูพิเศษสอนผู้ชำนาญการจำนวน ยี่สิบ คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน สิบเก้า คน ลูกจ้างเหมาบริการนักการภารโรงจำนวน เก้า คน มีนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน โดยแบ่งออกเป็น นักเรียนระดับชั้นปวช จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบหก คน นักศึกษาระดับชั้นปวส จำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน และนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นจำนวนกว่า สี่พัน คน หลักสูตรที่เปิดสอน หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาที่เปิดสอน สาขาวิชาช่างยนต์
แปลว่าพื้นที่มันมันจะมีตัวสูง เราจะขันแล้วก็เตรียมนะครับเตรียมจับ
สาขาวิชาช่างกลโรงงาน
แล้วความเข้มของแสงของหน้ากาก ให้อยู่ใน สิบสอง เบอร์ สิบสอง นะครับ เบอร์ สิบสอง
สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง
ร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับไฮดรอลิก ครับ ไฮดรอลิกคือครับ ถามว่านะครับในการใช้ลมในการสั่งงานทีนี้ในการหมุนนะครับในการหมุนของสายพานตัวได้ด้วย เป็นฉนวนให้เรา ครับเพื่อจะไม่ให้กระแสมันตันไม่ได้เลยใช่ไหม ครับทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นวิธีที่สองดูนะครับมุมข้างๆครับ
สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์
การการวัดนะครับการวัดว่า ค่า power supply นะครับของทีวี
ดูดูน็อตนะครับ มันจะมี น็อตมันจะ น็อตเก็บไว้
สาขาวิชาการบัญชี
สรุปแล้วนะคะตรงนี้ก็คือสมการบัญชีเท่ากับนะคะพูดพร้อมกันสิลูกสมการบัญชีเท่ากับ
สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ สาขาวิชาการตลาด
ก็คือผู้เรียนจะยังไม่ออกแบบเชิงลึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรและเราจะออกแบบยังไงนะคะ อันนี้เป็นให้รู้เบื้องต้นพื้นฐานซะก่อนว่า มุมไหนพับ มุมไหน เป็นสี่เหลี่ยมปกตินะคะ จะจะจะไม่มี อ่ะสามารถที่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ผู้รับเกิดความประทับใจได้ด้วยค่ะ
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ไปที่รูปถังสี คลิกตรงนี้ให้เป็นจุดแปดจุดไปที่รูปถังสี มันจะมีคำว่าลวดลายหรือเปล่า สีเพิ่มเติมลวดลาย คลิกกล่องก่อนค่ะ คลิกกล่องให้เป็นจุดแปดจุดก่อน แล้วไปที่ format อีกกล่องหนึ่งก็เป็นสองสีทำได้ใช่ไหมขาวฟ้า ของคุณปัญญายังไม่ได้ทำ อันนี้มันฟ้า ฟ้าฟ้า อันนั้นฟ้า
สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์
ทำนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าพื้นเมืองของไทยเรานะคะ เครื่องประดับ
นะคะ ก็เริ่มจากนะคะ เราต้องดูองศาของดอกไม้ให้เอียงนะคะ เป็นครึ่งวงกลม ให้มัน รับกับตัวจานของเราด้วยนะคะ กระบวนการการทำนะคะ เราก็จะได้จานรองจากใบตองนะคะ ที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
สาม หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น รายวิชาที่เปิดสอน ขับรถยนต์
ไปจอดคู่เขาแล้วนะครับเราก็หักพวงมาลัยไปซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุด แล้วเราก็ถอยเข้าไปนะครับ รถ
งานซ่อมเครื่องยนต์ดีเซลเล็ก เค้กและคุกกี้ อาหารว่างยอดนิยม
ให้ห่างกันนิดนึงนะคะ ดึงออกมาเลยค่ะ อ่าโอเค สีประมาณนี้ได้เลยค่ะ
การประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากผ้า สระผม เซ็ตผม การเปลี่ยนสีผม ตัดผมชายระดับหนึ่ง
ภาษาบ้านเราเรียกว่ากินเถอะแต่มันไม่ ไม่สุภาพ แล้วก็ซอยรากไทรหรือว่า ซอยแบบ ทรงดอกพุ่ม ดอกพุ่มภาษา ภาษาไทยว่าทรงดอกพุ่ม
นวดแผนไทยแบบราชสำนัก นวดประคบสมุนไพร และนวดเท้าเพื่อสุขภาพ นวดไทยแบบเชลยศักดิ์
วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร นับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ได้สร้างนักเรียนนักศึกษารุ่นต่อรุ่นให้มีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง จบแล้วมีงานทำ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน โดยวิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร ได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชาเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และให้นักเรียนนักศึกษาได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข
ทักษะ พัฒนาฝีมือ ยึดถือคุณธรรมนำใจ ล้ำเลิศวิชาชีพ ยิ่งสิ่งใด จะไกลไกลเรามุ่งมั่นพัฒนาชุมชน วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร วิษณุดุจบิดร ปกป้องเราสายเลือดม่วงขาว เรารัก